บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับก่อน matchday จบแต่ละรอบเนี่ยอย่าลืมเข้าเกมกดเข้าไปรับรางวัลกันด้วยนะครับไม่รู้ก็เรื่องนึงครับแต่หลักๆเลยเนี่ยหลายคนลืมนั่นเองฮะ
俺はルフィ、海賊王になる男だ。
เสียงของลูฟี่เป็นเสียงที่ผมเลือกไว้เพื่อเป็นตัวช่วยในการเตือนความจำผมนั่นเองฮะวันนี้แนะนำแอปนี้ครับ Memory Timer นะครับเป็นแอปที่เราสามารถสร้างรายการต่างๆแล้วตั้งเวลาให้มันแจ้งเตือนเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเข้าไปทำภารกิจในเกมต่างๆนะครับผมหรือเข้าไปสมัครการแข่งขัน BCL ก็ได้นะหลายคนพลาด BCL นะเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะอันนี้ผมจะตั้งเป็นการเข้าไปรับเหรียญหลังจบการแข่งขัน Match Day นะฮะแล้วเราก็สามารถเลือก wallpaper เคลื่อนไหวหรือว่าภาพนิ่งก็ได้นะฮะจะบอกว่าลูกเล่นเยอะมากนะครับนี่กดเข้าไปดูเป็น wallpaper ภาพเคลื่อนไหวสวยที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับนี่แล้วถ้าเกิดใครจะตั้งเป็นรายชั่วโมงแบบอัตโนมัตินะเขามีเสียงให้เลือกด้วยครับทั้งผู้หญิงผู้ชายฮะเดี๋ยวกดให้ดูนะครับ 3 ทุ่ม
3 ทุ่มแล้ว อ่านหนังสือพัฒนาตนเองหน่อยนะ
แต่ละชั่วโมงเนี่ยจะพูดไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวลองฟังเสียงผู้ชายครับเอาเป็นเที่ยงนะครับ
เที่ยงแล้ว ไปกินข้าวกับเพื่อนนะ
คำพูดที่เขาเตือนเราแต่ละชั่วโมงเนี่ยก็จะสอดคล้องกับกิจกรรมที่เราควรทำในชั่วโมงนั้นๆนะฮะอีกอันนึงที่แนะนำนะครับก็คือเตือนดื่มน้ำนะครับเขาได้เซตเวลาไว้นะฮะซึ่งสอดคล้องกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ให้สุขภาพเราดีขึ้นนะครับทุกคนแล้วสิ่งที่ผมชื่นชอบมากที่สุดก็คือเราสามารถที่จะไปติดตามปฏิทินของหนังละครหรือแม้กระทั่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฮะมีให้ติดตามด้วยนี่ชอบมากที่สุดนะครับคู่ไหนจะแข่งตอนไหนเดี๋ยวแอปจะเตือนแจ้งเรานั่นเองนะครับดาวน์โหลดเลยนะครับมีทั้ง iOS และ Android พิมพ์ว่า Memory Timer ฮะหรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับลองใช้กันดูครับมันเจ๋งจริงๆ สวัสดีครับทุกคนครับผมbomzaghi4นะครับการแข่งขัน BCL ซีซั่นใหม่ก็เริ่มต้นฟาดแข่งกันแล้วนะครับซีซั่นที่ 45 ครับซีซั่น full สโมสรรอบคัดเลือกนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกของซีซั่นใหม่ครับแล้วเป็นคู่แดงเดือดกันเลยทีเดียวเชียวคุณวีครับจะเล่น Manchester United ครับพบกับคุณอาร์มฮะซึ่งจะเล่น Liverpool นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ในนัดแรกกันก่อนนะครับการแข่งขันจะเป็นการแข่งขันแบบเหย้าเยือนนะครับนัดแรกเนี่ยที่แอนฟิลด์นะครับเล่นที่บ้าน Liverpool ฝั่งคุณอาร์มนะฮะช่วงนาทีที่ 19 นะครับแมนยูครองเกมบุกอยู่นะครับยัดเข้าไปบูโน่ ฟาร์นันเดสโดนประกบ2คนบอลทะลักจะเคลียร์ออกมาแล้วครับฝั่ง Liverpool แต่บอลมาเข้าทางมาซิยาวตวัดเข้ามาอลิซอนออกมาแล้วด้วยนะครับบอลเลยมาถึงแรดฟอร์ดครับตวัดเข้าประตูไป1-0ครับเป็นประตูของมาคัสแรดฟอร์ดนาทีที่ 21 นะครับ ดูฮะจังหวะจะเคลียร์ได้แล้วนะครับแต่เคลียร์ไม่ออกนะครับแล้วโอ้โหอลิซอนออกไปตะคุบบอลไม่โดนบอลนะครับ เป็นแรดฟอร์ดนะครับยิงเข้าไป ช่วงครึ่งหลังนะครับช่วงเคลียร์เลยนะฮะฝั่งคุณวีนะฮะใช้จังหวะเคลียร์แล้วก็วางชิปให้กับมาซิยาวโอ้โห แม็กควายได้แอสซิสต์ไปนะครับเป็นประตูที่2ของแมนยูครับ แล้วเป็น away goal ทั้ง2ลูกเลยนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนึงฮะ เริ่มต้นครึ่งหลังนะครับเคลียร์แล้วเป็นแฮร์รี่แม็กควายกัปตันทีมนะครับโยนยาวๆไปแล้วไม่มีใครวิ่งตามมาซิยาวครับ หวดด้วยซ้ายเข้าไป ช่วงท้ายเกมเวลาที่เหลือนะครับก็ทำอะไรกันไม่ได้แล้วนะครับจบเกมในแมตช์แรกนะครับฝั่งลิเวอร์พูลนะครับของคุณอาร์มนะฮะโอ้โหเปิดแอนฟิลด์นะครับแพ้ไปก่อนเลย0-2นะครับแล้วก็จะเป็นงานยากสำหรับนัดที่2นะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมเกมในแมตช์ที่2กันต่อนะครับจะกลับไปเล่นที่ โอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะบ้านของแมนยูนะฮะก็ไปรับชมกันเลย
สวัสดีครับ ชื่อวีครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมอาร์มจากเพจ Mutis Channel นะฮะ ก็ BCL ซีซั่นนี้นะครับ เป็นซีซั่นแรกของผมเลยนะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สู้ๆ
เรามาดูรายชื่อนักเตะกันก่อนนะครับฝั่งแมนยูครับมากับแผน 4-2-1-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิด DKR นะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นแฮร์รี่แม็กควายกับเอริกเบยี่นะครับแบ็กซ้ายลุคชอครับแบ็กขวาอารอนวันบิซาก้าครับมิดฟิลด์ตัวรับเนมยามาติสครับมิดฟิลด์ตัวกลางพอลป็อกบามิดฟิลด์ตัวรุกบูโน่ฟ r นันเดสนะครับปีกด้านซ้ายมาคัสแรดฟอร์ดครับด้านขวาเมสันกรีนวูดนะครับแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นอองโตนี่มาซิยาวนะครับทีมสวยทีเดียวครับสำหรับ full แมนยูของคุณวีนะครับค่าพลังทีมไม่เกิน 4,000 นะครับทางฝั่ง full ลิเวอร์พูลของคุณอาร์มครับใช้แผน 4-2-4 ครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับคู่เซนแบ็กเป็นเวอร์จินฟานไดกับโจโกเมสนะครับแบ็กซ้ายแอนดรูว์โรเบิร์ตสันครับแบ็กขวาเทนอเลสเดอาโนครับฟาบินโยเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางเตียโกคันทาร่านะครับปีกด้านซ้ายซาโดมาเน่ครับด้านขวาทาคุมิมินามิโนะนะครับแล้วแผนนี้ฮะมีกองหน้า 2 คนใช้เป็นโรเบโตฟิมิโนครับยืนคู่กับโมฮัมเหม็ดซาร่าฮะโอ้โหแผนน่าสนใจทีเดียวนะครับ เอาละครับทุกคนครับ
Considerable significance, great consequence in this part of the world.
การ แข่งขัน BCL ซีซั่นที่ 45 full สโมสรคลิปแรกครับแล้วเป็นคลิปแดงเดือดเลยครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของแมนยูฝั่งคุณวีจะเป็นผู้เคลียร์ลูกเล่นก่อนนะครับปลุกจากซ้ายไปขวามากับชุดสีเข้มครับและจังหวะวางยาวอีกแล้วครับมาซิยาวไม่ได้ฮะไม่ทัน วันนี้เป็นเจ้าบ้านนะครับแมนยูแต่ก็มากับชุดสีเข้มนะครับไม่ได้ใช้ชุดสีแดงเลยนะครับเป็นนัดแดงเดือดแต่ว่าทั้ง2ทีมไม่ได้ใส่ชุดแดงมาเลยนะครับวันนี้ นัดแรกก็ทราบผลไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ฝั่งลิเวอร์พูลแหมโดนยิงไป2ลูกในบ้านตัวเองนะครับเพราะฉะนั้น แมตช์นี้นะฮะนัดที่2นี้นะครับอย่างน้อยเนี่ยต้องชนะ2ลูกเป็นอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดชนะแบบมีสกอร์ก็ต้อง3ลูกแล้วฮะจังหวะนี้ครับได้ยิงหรือเปล่าได้ยิงมาแน่ลุยไปเองแล้วไม่ได้ยิงครับไปยี่ต้องบอมเคียงมาก่อนฮะ ยังไม่มีโอกาสได้ยิงจัดๆครับลิเวอร์พูลทำเกมลุกขึ้นไปนะครับแต่ก็เก็บบอลได้อีกครั้งหนึ่งครับ ต่อบอลขึ้นไปใหม่ครับเตียโก้ยัดไปฟีมิโน่ครับเล่น 1-2 แล้วหน้า2คนปีกก็มีฮะตัวเลือกเยอะครับแผนนี้แต่ว่าดักได้ครับแม็กควาย เฟส ตวัดมาครับคืนมาที่วานวิซาก้า มาที่เฟส ย้อนไปใหม่ครับอิลิกไบยี่ แม็กโทมิเน่ครับงัดมาบูโน่ ฟาร์นันเดสโอ้ยขึ้นไม่ได้เปรียบครับเป็นบอลของลิเวอร์พูลครับฟาบินโยไปที่ซาร่าครับปีก็มีตรงกลางก็มีฮะมีตัวเลือกเยอะครับแต่ว่า
Thiago to stroke it through.
แนว มิดฟิลด์เนี่ยจะหลวมๆนิดนึงนะฮะมีเตโก้กับฟาบินโย2คน เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะการต่อบอลเนี่ยแหมมันต้องขึ้นไปให้ไวนะฮะต่อบอลตรงกลางมีตัวเลือกแค่2คนนะครับเพราะฉะนั้นขึ้นหน้าให้ไวครับสำหรับแผนนี้
Goal kick.
บอลไปอยู่ที่ลุคชอครับ แม็กควาย แม็กโทมิเน่
McTominay.
ด้านซ้ายเป็นแรดฟอร์ดฮะทีมคุณวีค่อนข้าง
It's Rashford.
สวยนะครับ featured player เพียบเลยนะครับ
No effort on target is acceptable if levels of enthusiasm
มาซิยาวครับมาทางขวาที่กรีนวูดครับเจอกับโรเบอร์สันแล้วกรีนวูดตักมาด้านในแล้ว
or not. Shot!
ยังไม่มีโอกาสได้
Nothing but a skill there.
หมุนยิงนะครับมาซิยาวต้องย้อนกลับมาที่กรีนวูดแล้ววก ไปวกมาแล้วเปิดไปแป๊กครับแหมไปเข้ามือของอ
Greenwood plays it in.
ลิสัน
Alisson is there to take.
ไอเดียดีครับแต่ว่า จังหวะมันไม่ดีนะครับฝั่งแมนยูของคุณวี
Breaks on here.
เราต้องระวังจังหวะสวนแล้วครับโอ้ยมาจากตำแหน่งล้ำหน้าแล้วครับ
Firmino and offside.
ดูฮะเหลื่อมไป1-9นะครับ แผนนี้เกมลุกน่าจะมันทีเดียวครับส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยลองเล่นเลยนะฮะ แผนของลิเวอร์พูลแผนนี้
Fred.
เฟสครับหลบเตียโก้ได้ที่แม็กโทมิเน่ ลุคชอครับเล่นสั้นๆครับ
Rashford.
แรดฟอร์ดแนวรับของลิเวอร์พูลก็ยังไม่เข้านะครับอา
Shaw.
โนแล้วเปิดเข้าไปแล้วได้โถมมงต้องเคี้ยวมาแล้วอ้าวโจโกเมสพลาดท่ากับอาร์เซียลแม่รีบหมุนตัวไปหน่อยครับคุณอาร์มเกือบจะโดนฉกแล้วฮะออกบอลไวได้แม่นทีเดียวครับมินามิโนะฮะไปดวลกับแฮร์รี่แม็กควายครับต้องมีคนมาเสียบแทนตำแหน่งแม็กควายครับย้อนกลับมาก่อนอเล็กซานเดอร์อาโนครับมาตรงกลางครับเตียโก้
And he's going long. Alexander-Arnold.
มินามิโนะฮะไปที่เตียโก้ มาด้านซ้ายมานี่มีช่องครับมีจะยิงจะส่งก็โดนบูโน่เฟเนสครับลงมาช่วยเกมรับแล้วก็ตัดไปได้
Mane. And it's Thiago.
แต่ลิเวอร์พูลก็ตัดเกมกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งครับแอนดรูว์โรเบอร์สัน ตัดเข้าไปตรงกลางโอ้ยไม่รู้กันครับย้อนหลังไปนิดนึงครับเป็นบอลของบูโน่มาที่มาซิยาวรอเพื่อนนิดนึงครับเฟสต่อมาที่กินวูดโน่นนะฮะ
He's left his man.
ไปแล้วครับยกมือขอบอลฮะทางฝั่งมาซิยาวครับ
Bruno Fernandes.
ไปที่บูโน่เฟอร์นันเดสโดนฟาบินโย
Challenge, he just stood firm.
แย่งไปแล้วฮะแหมคิดนานไปหน่อยครับฝั่งคุณวี แล้วเป็นจังหวะได้เปรียบครับโมซาร่าหลุดไปแล้วครับหลุดเดียวไปยังไงจะยิงหรือจะส่งกันยิงโอ้โหใจแคบไปนิด
And here's the chance to counter. He's away. It's anyone's ball.
เดียวครับ ติดมือ DKR ครับโอ้โหตัดสินใจยิงเองครับคุณอาม
Bruno Fernandes.
โมซาร่าถ้าจ่ายฟิมิโน่น่าจะใส่สกอร์เลยนะครับลูกนี้แหม
Now it's Martial.
ยังไม่ได้ประตูครับลิเวอร์พูลตอกส่วนมาที่เมสันกรีนวูด
Greenwood. Bruno Fernandes.
บูโน่เฟอร์นันเดสอ้าวโจโกเมสไม่เข้าครับ
Can he find a finish now?
บูโน่ ตั้งป้อม จะยิงแล้วครับยังฉกมาได้ครับแรดฟอร์ดตวัด
Oh, the ball's come loose.
มาแล้วโอ้ฟันได้เคลียร์ไม่ทันโอ้ไม่ยิงโอ้ย
Oh, it's a fine challenge and it goes his way.
<laughs> ต่างคนต่าง แม่ ชะงักชะงักอยู่
There's the end of the first half.
นะครับ
Well, both sides have drawn blanks.
นี่ฝ่าย เกมรับก็หันมาเคลียร์แล้วฝ่ายเกมรุกก็ไม่ยิง
They have scored at times, but it's not been a bad game by any means.
<laughs> แม่ เกมมันก็ชุลมุนชุลเกนะ ครับมีโอกาสยิงไปครั้งเดียวเอง
Look back on the first 45 minutes.
ครับฝั่ง
Well, they've never really been threatened in the first half.
ของลิเวอร์พูล นะครับฝั่งลิเวอร์พูลนี่ยังไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะครับ สกอร์ยัง 0-0 อยู่นะครับมาชมเกมในครึ่งหลังกัน
Team and the superb, very, very organised.
ต่อครับแดงเดือด วันนี้เป็นนัดแดงเดือดแต่ ว่าไม่มีฝั่งไหนใส่ชุดแดง
So they head in no further forward.
มานะครับ
Score here still 0-0.
โจโกเมส ดักได้ครับลิเวอร์พูลแต่อย่าลืมนะครับแมตช์แรกนี้ลิเวอร์พูลโดนยิงไปแล้ว 2 ลูกที่บ้านตัวเองด้วยนะครับแมตช์นี้ต้องเน้นเกมรุกมากขึ้นนะครับซาร่าบังซาร่า
Already promptly back underway. 0-0 then, and we're back underway.
แม็กไกวไม่ผ่านแล้วฮะ
And he's on his way!
ใช้ความหนาหยุดซาร่าแล้วแม็กทูมิเน่ครับมาเก็บบอลไปได้ แรดฟอร์ดรอจังหวะเข้าครับรอจังหวะเข้าแล้วโอ้โห สเต็ปสวยทีเดียวครับมาคัสแรดฟอร์ดเรา
Gets away from his opponent.
speed ไปแล้ว โดนกระแทกอีกหนึ่งคน
Ball's out on the left now.
ครับยังได้อยู่ครับฟาบินโยต้องตามมาเอาคืนครับแล้วแรดฟอร์ดยังไปเองเปิดด้วยซ้ายโฉบแล้วยังไงต้องทุบออกมาก่อนครับอลิสัน ยังดีที่มาเข้าทางโร เบอร์สันครับแล้ววางบอลยาวๆ
Rashford with an air of confidence about him, a certain swagger.
มาที่มินามิ โนะครับจะไปต่อให้กับโมซา ร่าก็โดน
Well, that was a mini show of self-confidence.
แบ็กควายครับ สกัดบอลอีกแล้ว
It may spark another try or another triumph.
ครับสวยฮะ แรดฟอร์ ดได้บุกต่อครับแมนยูเบิร์น 1-2 มาที่แรดฟอร์ดครับ speed ไปฟาบินโยดึงเสื้อครับแล้วแรดฟอร์ดเปิดด้วยซ้ายเข้าไปได้ไหนผ่านไปหมด
Rashford. Crossed in. That intervention was very necessary.
เลยยังไง ไม่ถึงกรีนวูด
Now it's Mohamed Salah.
โอ้โห มันขาดที่จังหวะสุดท้ายแล้วครับทั้งสองทีมบอลมาถึงมาซิยาวอีกแล้วครับแรดฟอร์ดโดนโจ
Rashford.
โกเมสปั๊มบอลไปเป็นบอลของลิเวอร์พูลครับเอ้าแล้วสไลด์จากด้านหลัง
Ball, who's going to get there? Gomez plays it forward.
<laughs> ยัดไปครับ โมซาร่าฟีมิโนเล่นกัน2คนโอ้ปล่อยบอลไหลครับมีนามิโนตวัดเข้าไปด้านในครับฟีมิโน
Roberto Firmino.
มีตัวเลือกครับซาร่ายิงจิ้มลูกนี้ไปมุมแคบครับเรียบร้อยแล้วครับเอาแล้วครับลิเวอร์พูล ขึ้นนำแมนยูได้แล้วครับปลดล็อกเลยฮะตอน
Was a given. It always was.
นี้ ดู ครับมาที่
Well, the keeper has every right to have a moan at his defenders for that, because they never got tight to the scorer.
ฟีมิโน จ่ายสั้นๆครับโมฮัมเหม็ดซา ร่าอิลิกบายี่ล้ม ตัวสไลด์บอลแล้วก็ไม่โดนแล้วฮะ
Simple as.
เป็นอีกครั้งที่ซาร่าครับตัดสินใจยิงเองนะครับแต่ว่าครั้งนี้เป็นประตูนะฮะยิงแบบฉีดยา ด้วยหัวเกือกนะครับไปที่เสาแรกนั่นแหละครับ DKR ระยะมัน กระชั้นชิดจริงๆนะครับล้มตัวเซฟไม่ทันนะครับเอาละครับลิเวอร์พูล
Deadlock broken. It's 1-0. Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the number one contender.
ขึ้นนำแมนยูบ้างนะ ครับ 1-0 นะฮะต้องการอีก 1ลูก เพื่อตีเสมอนะครับ
He's done it again.
มาเซียว speed ไปแล้วโดนสไลด์ครับโกเมสสวยฮะแล้วบอลไม่ออกหลังด้วยครับยังไปเก็บบอลมาได้อยู่ครับเป็นบอลของลิเวอร์พูล
Forward it goes.
จ่ายบอล
That's what has to be done now.
ยาวๆมาก็ติดลุ กชอครับ
No question about it.
สกัดออกข้างไปก่อน ครับ
This isn't the time to talk about risks now, Jim, is it?
ลิเวอร์พูลได้ทุ่มแล้วเล่น เร็วเลยครับ ซาร่าวกย้อนกลับมาก่อนครับเตีย
They just have to hurl everything at it and hope for a break.
โก้ฟีมิ โน่ครับตวัดมา
Well, there's no two ways about it.
ที่มาเน่วาน
This is what they have to do.
บิสก้าหลงแล้วครับแผนแบบนี้ต้องหลงแล้วครับคือไปที่มาเน่อีกครั้งหนึ่งแล้วมันไม่มีมุมครับต้องย้อนมาที่ โรเบอร์สันครับ
Firmino kicks it out wide.
เตียโก้กันทาร่ายัดไปมีนามิโ นะมองหาซาร่าพลิกแล้วยิงด้วยขวาแล้ว
And here's Mohamed Salah.
ไม่มีน้ำหนักแล้วครับ DKR ตะคุบบอลอยู่หมับเลยฮะแล้วคว้างยาวๆมาที่แม็กโทมิเน่แม่นซะด้วยครับแม็กโทมิเน่มาด้านซ้าย
It's Rashford.
แรดฟอร์ดเจอกับอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับแรดฟอร์ดชะงักแรดฟอร์ด speed แรดฟอร์ด speed แล้วหยุด speed แล้วหยุดนะครับแล้ว
He's making good use of his... Yeah, he's forward up for that challenge.
ไป ฟาวครับต้องหยุดเลยครับอเล็กซานเดอร์อาร์โน ทำฟาวแรดฟอร์ด นะครับ
Well, some of the players here are letting their emotions get the better of them.
ปล่อยไปไม่ ได้นะครับปล่อยริมเส้นแล้วได้เปิด แน่นอน ฮะจังหวะนี้
They do have to be careful.
เป็นลูกฟรีคิกของแมนยูครับ
This must not be inflamed any further.
เข้าสู่นาที
Got a chance from here, but not the kindest angle.
ที่ 79 แล้วนะครับเหลือ 10 นาทีสุดท้ายครับ
Looking to dink it in.
ลิเวอร์พูลต้องการอีก1ประตูเป็นอย่างน้อยนะครับแต่จังหวะนี้เป็นลูกฟรีคิกของแมนยูครับ บรูโน่ ฟาร์นันเดส จ้องไปที่บอลแล้วเปิดเข้าไปได้โขก มาซิยาวครับ
Corner it is then.
แต่มีตัวกดดันอยู่นะฮะ ได้กดลงพื้นแล้วครับแต่ว่าไปฉลับผู้เล่นของลิเวอร์พูลครับเป็นลูกเตะมุมของแมนยูบูโน่ ฟาร์นันเดสครับเปิดเข้าไปข้างได้โขกอีกทีนึงแล้วเข้าไปเลยครับแฮร์รี่แม็กควายโอ้โห นี่เหมือนสอนรุ่นน้องว่ามงต้องมงแบบนี้ครับมาซิยาวแม่เช็ดสตั๊ดให้เลยครับ1-1ครับ แล้วแบบนี้จะเป็นงาน ยาก สำหรับคุณอาร์มแล้ว
I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved.
ครับ เพราะว่ามีสกอร์แบบนี้แล้วเนี่ยคุณอาร์มยิงอีก2ลูกไม่พอแล้วฮะแบบนี้ชนะ
He gave everything he had.
3-1 ไม่พอแล้วครับต้องชนะถึง 4-1 นะฮะเพราะว่าแมตช์แรกเนี่ยไปเสียเวโกมา2ลูกเลยครับโอ้โห ขึ้นกับมาเน่ตัวที่ขึ้นพร้อมกับแม็กควายเป็นมาเน่นะฮะสู้แม็กควายไม่ได้นะครับแบบนี้ลูกโขกลูกนี้ของแฮร์รี่แม็กควายนะครับทำให้มีผลต่อการเข้ารอบทั้ง2ท่านเลยฮะ คุณอาร์มจะต้องยิงอีก
And that has added a whole new complexion to the game.
2 ลูกแล้วครับลูก เดียวไม่พอแล้วนะครับ กับ เวลาประมาณ8นาที
Manchester United surely know by now that they've done so much work with the defensive equaliser.
ที่เหลืออยู่ครับ แต่ก็ไม่แน่ ครับซาร่าเบิร์นมาโรบิโตฟิมิโน่ครับหลุดมาแล้ว ขอล็อกเข้าขวาแล้ว
They'll battle on for a winner.
ไบยี่ยัง ตามมาพัวพันแล้วก็แย่งบอลสกัดบอลเอาไปได้แต่ว่าเตียโก้ยังไปขโมยมาได้แล้วปั่นไกลลูกนี้ชนเสาตัวซ้ำฟิมิโน่ซ้ำไปเรียบร้อยเลยครับ2-1ลิเวอร์พูล
It's all in their They simply have to capitalise.
ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ
Listen, it's a massive contribution to help his team in front again, and his determination and stamina has enabled
ยัง ไม่จบง่ายๆครับยังไม่จบ ง่ายๆครับ 2-1ฮะ
another late addition to
แต่มันยังไม่เพียงพอนะครับ 2-1 จะ
signify his commitment from
ต้องยิงอีก1 ลูกนะฮะเป็นอย่างน้อยนะครับ
start to finish.
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสกอร์จะ
He was never going to miss from there.
อยู่ที่ 2-3 แมนยูยังนำอยู่นะครับโอ้โห
Players like this fella almost have a sixth sense to get themselves in such great coaching positions.
น่าจะเข้าตั้งแต่ลูก ปั่นไกลของ เตียโก้แล้วนะครับ
How quick-minded was that?
ไปชนเหลี่ยมนอกของเสาครับ โชคดีที่บอลมันชนเสาแล้วเด้งมาเข้าทางฟีมิโน่พอดีฮะดูว่าปั่นลูกนี้บรรจงสุดๆครับ โอ้โหไม่ทันแล้วครับไบยี่บอลไปเข้าทางฟีมิโน่จอๆแบบนี้เดเคอาก็ลุกไม่ทันแล้วครับเอาละครับยังมีโอกาสสำหรับคุณอาร์มครับกับเวลาที่เหลืออยู่นะฮะต้องการอีก1ประตูนะครับเพื่อชนะนะครับแมตช์นี้ ไม่มีเสมอแล้วนะครับ
So we have a breakthrough.
มี สกอร์ แบบนี้นะฮะไม่มีเสมอแล้วนะครับแมนยูต้องรักษาสกอร์ไว้นะครับลิเวอร์พูลต้องยิงอีก1ลูกเพื่อเข้ารอบนะครับ
Now how will things develop from here?
แต่ตอนนี้เป็นบอลบุกของแมนยูครับบรูโน่ ฟาร์นันเดส แทงไปแล้ว
Tease one through here.
กรีนวูดติด speed ติดเครื่องแล้ว ต้องออกมา
Manchester United need to give it everything they have,
ตะครุบก่อนครับอลิซอน ต้องออกบอลไว้แล้วฮะ
kitchen sink included.
ทดเวลา 3นาทีครับยังมีโอกาสครับเปิดบอลมาแป้นซะด้วยครับมินามิโนะบังคึงแล้วก็
Board shows there will be 3 extra minutes.
ย้อนไปหาเตียโก้ครับเบิร์นมา ได้อยู่ครับฟีมิโน่โอ้ยจ่ายวืดครับ
It's just a question of running down the clock now.
<laughs> จ่ายบอล เตะบอลไม่โดนครับแล้วหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับแม่
Referee looks at his watch
ลิเวอร์พูลของคุณอาร์มครับเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของคุณวีไปได้
blows his whistle. Whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
2-1 ในแมตช์ที่ 2 นะ ครับ แต่ก็ยังไม่เพียงพอสำหรับการเข้ารอบนะครับสกอร์รวม
Just between
เนี่ยแมนยู
Thrilling, nail-biting, perhaps frustrating until the very end.
ชนะลิเวอร์พูล 3-2 นะฮะโอ้ โหแมนยูมีโอกาสยิง
We do have a winner.
ครั้งเดียวแล้วเป็น
Well, this looked like it had a draw written all over it,
ประตูไปเลยนะ ครับ ยังไม่เพียงพอครับการ
so credit where it's due.
ชนะแมตช์นี้ของคุณ
They found a way to win it,
อาร์มครับหรือปิโตพิมิโนครับ เป็น Man of the Match ไปนะ
and they can take great satisfaction from.
ฮะ แต่มันพลิกตรงที่นัดต่อไปของทั้งสองท่านเนี่ยวนกลับมาเจอกันอีกครั้งในคู่ที่ 74 ครับโอ้โหเพราะว่าคุณวีไปแพ้มานะครับส่วน คุณอาร์มไปชนะมานะครับผมทำให้ทั้งสองท่านกลับมาแก้ตัวแล้ววนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อชิงโควต้าตั๋วใบสุดท้ายผ่านเข้าไปสู่รอบแบ่งกลุ่มต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ